เราจะมาเล่นเกมเอ่อ map Roblox มีชื่อว่าเออ เป็นไงรอบพิเศษเป็นของฮาดัมแบ็กไซด์คืออะไรวะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโอ้ยโอ้อดัมแบ็กไซด์อ๋ออดัมแบ็กไซด์โอเคเข้าใจแล้ว โอ้โห ว้าวอย่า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  มันมากันเยอะมันมากันเยอะมันมากันเยอะอะโดดพื้น โอ้ยตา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 ย เป็นช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เออโอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยดีเดียวดีเดียวแม่งเอ้ยโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเราต้องล่อว่ะ ล่อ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  ว้ายใหญ่ใหญ่ใหญ่ วิ่ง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 
What are you doing?
เฮ้ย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  เฮ้ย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  What are you doing อะไร What are you doing อะไรเฮ้ย โอ้ยอะไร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 มันเป็นป้าอะไร อะไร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 เฮ้ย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 วิ่ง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  อะไรที่อะไรที่ทวนอะไรอะไรอะไร โอ้ my god โอ้โห อือหือ อย่าบอกอย่าบอกไม่มีใครรอดแล้วอ่ะ อ๋อยังมีคนรอดอยู่ยังมีคนรอดอยู่ยังมีคนรอดอยู่ โอ้ยติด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  อะไรทีทูวันอะไรเฮ้ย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 ไปไปเออไปก็ไปวะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลย
Refer to me as like the Rick
โอ้เฮ้ยด็อกเตอร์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 โอ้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 เกือบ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 โอ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
Makes the world
แม่งเอ้ยคือมันโอ้โหวิ่งแบบไม่มีที่ที่สุดเลยเหรอโอ้ my god โอ้ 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 my god เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้แล้วป่ะแล้วฉันจะชุบใครได้ล่ะ มันมาซะเยอะขนาดนี้อ่ะ อะไรอะไรบ่นลายบ่นลาย เออบ่นอะไรนี่ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้อยู่นู่น โอ้ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ แล้วทุกคนอยู่ไหนกันหมดอ่ะ จะไปชุบเพื่อนอ่ะ อ๋อโอเครอดเว้ยเออรอดชีวิตเฉยเลย โอ้สามนาทีโอ้สบายชิวโอ้ได้เงินตั้งสองร้อยห้าสิบเนี่ยแถมรอดกันตั้งสามคนเนี่ยเอาเราไม่ล้มเลยเหรอ เออก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> โอ้มาแล้วโอ้โหนี่เหรอฐานทหารอุ้ยเปิดประตูก่อนนะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตรงนี้ก็กว้างนี่ว่าโอ้โหน่าสนใจดีนี่ ว้าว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 อย่างนั้นแล้วก็เปิดแล้วเปิดเปิดแบบให้แล้ว เฮ้ย นี่เหรอฐานทหารโอ้ยกว้างจัดเลยโอ้โหอย่างนี้ก็วิ่งวิ่งเล่นได้ฟรีดีก็ดีกว่าด่านที่แล้วว่าแม่งติดมีอะไรหลายอย่างจนติดเลยเนี่ยว่าแต่มันเกิดตรงไหนนะ เอาชีวิตรอดในสามนาที อ้าว เราเดินอยู่คนเดียวอ่ะ ไปเพื่อน คือแบบอย่าอย่าบอกนะว่าเพื่อนหาทางขึ้นไม่เจออ่ะ อ๋อโอเค อ๋อโอเคได้ยินแถวนี้แหละโอเคผมเข้าใจแล้ว โอเค โอ้ยสควิกกันไอ้สวิสวิตเบิร์ดเออนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มันมิสเตอร์แครบโอ้ เออ ทำไมมันทำทำทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ รอบพิเศษจะได้เป็นโอ้โห แม่งโคตรยากโปร่งใส จะมองไม่เห็นและเปิดเปิดเผยเมื่ออยู่ใกล้อ๋อ แต่มีเสียงไหมอ่ะ มันมีเสียงไหมอ่ะ อยากรู้ว่ามีเสียงไหมอ่ะ โหแล้วเราไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนะเอาจริงดิ มันต้องมันต้องระยะขนาดไหนอ่ะ ต้องหาตรงไหนมองไม่เห็น แถวนี้ไม่ใช่แถวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ อ๋อ อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ นั่นใช่ป่ะอยู่กับเพื่อนป่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
Killer fish. Killer fish from
จะ มันมันน่าจะไล่ตามเราอยู่อะ
Killer fish.
โอ้นี่ไงนี่ความโปร่งใสโอ้โหแต่มันก็โปร่งใสเกิน เฮ้ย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  เฮ้ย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  กระโดดไม่ได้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  กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ ชิบหายแล้ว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 ไปกันไปกัน รออยู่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  รออยู่รออยู่รออยู่ เอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า เฮ้ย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 ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เอ้ยเออเรียบร้อยไม่ทัน มองไม่เห็นนะมันโปร่งใสเกินน่ะ เฮ้ย Help me please ตอนนี้เหลือใครบ้างเหลือ Nightmare เอ้ย Nightmare Nightmare เฟรเอ่ออ้าวเฟรดดี้ หรือ Nightmare วะ Nightmare เฟรดดี้แล้วก็ดี อ้าวตายไปแล้ว ดี เอ็น ดี เอ็น เอ่อตายไปแล้วเหลือ Nightmare เฟรดดี้ yeah yeah โอเคก็เรียบร้อย อ่าเรียบร้อย สองนาทียี่สิบหกก็ถือว่าอยู่ในอันดับสี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีก็ไม่ได้แย่อะไรมากอยู่แล้วเนาะ โอเคงั้นหวังว่าทุกคนจะชอบ ชอบคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนโชคดีกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็อย่าเล่นจนดึกมากเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะได้ใส่แต่มาแว่นเหมือนเหมือนผมตัวเอง งั้นทุกคนโชคดีกับการเล่น Roblox นะครับงั้นบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย